นี่คือบั๊กใหม่ของ patch นี้หรือว่า จีเอ็มตั้งใจปรับให้เป็นแบบนี้อยู่แล้ว น้องคนดูตั้งใจดูให้ดีนะคะ ดูเสร็จแล้วเม้นได้เลยนะคะว่ามันเป็นบั๊กของตัวละครทัตสึยะ หรือ จีเอ็มตั้งใจปรับให้เป็นแบบนี้อยู่แล้ว หากใครที่ดูไม่ออกนะคะ พี่พายจะอธิบายให้ฟังนะคะ เวลาที่พี่พายกด skill พุ่งออกไปแล้วกดกระโดดไปด้วยนะคะ มันทำให้พี่พายกระโดดไกลมาก ทุกคนดูอีกรอบนะ แล้วทุกคนดูสิพี่พายกระโดดไกลขนาดนี้ดูดิทุกคน คนดูคิดว่าไงอะมันปกติไหมอะหรือว่ายังไง ถ้าคนดูเห็นคลิปแล้วแล้วอยากลองบ้างนะคะไปลองใส่ skill ทัตสึยะดูนะคะแล้วลองกดแบบพี่พายนะ ว่ามันจะกระโดดไกลแบบพี่พายไหม และใครที่มีปัญหานิ้วมือเหงื่อออกนะคะและก็เล่นจอมันไม่ลื่น นิ้วมันไม่ลื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ไม่อยากทาแป้งให้จอมันเลอะให้มันเป็นคราบเนี่ยพี่พายแนะนำถุงนิ้วไอบิดเลยนะเพราะพี่พายก็ใช้อยู่พี่พายรับประกันคุณภาพให้เลยทุกคน ถ้าน้องๆคนไหนอยากได้เนี่ยก็กดที่ตะกร้าเลยนะคะถ้าใครมาเห็นแล้วไม่มีตะกร้าเนี่ยแสดงว่าของมันหมดนะคะต้องรอร้านเขาสต็อกของใหม่ก่อนนะ และคลิปนี้พี่พายก็ใส่ถุงนิ้วไอบิดเล่นด้วยนะคะ เราไปดูคลิปกันเลยนะคะ ว่าพี่พายไม่ได้เล่นเกมมาเป็นอาทิตย์อาทิตย์เนี่ยเล่นไหวไหมแล้วได้ที่หนึ่งไหมไปดูคลิปกันเลย
Triple kill. Quadra kill. Dominating. Unstoppable. Rampage.